วิดีโอนี้ก็เป็นเรื่อง inverse matrix นะครับ Matrix B จะเป็น inverse matrix ของ matrix A ได้ ถ้า A คูณ B เท่ากับ B คูณ A มันเท่ากับ matrix เอกลักษณ์ matrix เอกลักษณ์ก็คือ เช่นนะครับตัวอย่าง นี่ให้เป็น matrix A นี่ matrix B B คูณ A เท่ากับ A คูณ B ก็จะเท่ากับ matrix เอกลักษณ์ เท่ากันนะครับ มันเป็นแถว มองเป็นหลัก แถว1คูณหลักที่1ก็เป็น -2 บวก6ส่วน2 6ส่วน2ได้ก็ได้3นี่ก็คูณหลักที่1 -6 12ส่วน2ได้ก็ได้6ต่อไปคูณ หลักที่2 1คูณ1ได้1บวก2คูณกับ-1ส่วน2ก็ได้-1แบบนี้คูณ แถวที่2คูณหลักที่2 3บวกกับ-4ส่วน2ก็คือตัว-2นี่ก็เป็น0นี่เป็น0เขียนใหม่นะครับว่าเป็น1 0 0 1มานี้บ้าง อันนี้ก็ทำเหมือนกัน เนี่ยค่ามันก็ต้องเท่ากัน -2บวก3นี่คูณนี้นะครับ วัดมาแถวล่าง3ส่วน2ลบกับ3ส่วน2มาคูณหลักที่2ของแมทริกซ์ B -4บวก4 6ส่วน2บวก4ส่วน2ไม่ได้0ไม่ได้0มันก็ตัดกันไม่ได้3เหลือเป็น3บวกกับลบ2ก็ได้1นี่ก็ได้1 2บวก3ทีนี้ก็ได้1 0จะเป็นการหา inverse matrix ขนาด2คูณ2ครับ ตัวอย่างนะครับจงแก้สมการหาค่า A inverse เขาให้มา A คูณ A inverse เท่ากับ matrix เอกลักษณ์ matrix A ก็ให้มาเท่านี้ A inverse ก็จะเขียนได้ว่า A คูณ A inverse A คูณกับ A inverse ก็เท่ากับ matrix เอกลักษณ์ก็ลองคูณดูก็ทำเหมือนเดิม เป็น 8a ลบ 10c นี่ก็เป็นลบ 3a บวก 4c มาคูณหลักที่2เป็น 8b ลบ 10b ข้างล่างก็จะเป็นนี่ก็เป็นลบ 3b บวก 4d ก็จะแก้ยังไงก็ผมเอาสองนี้ 8a ลบ 10c มันก็ต้องเท่ากับ1แล้วก็มาเขียนกัน 8a ลบ 10c เท่ากับ1สมการที่1ลบ 3a บวก 4c เท่ากับ0เป็นสมการที่2ผมจะย้ายข้ามสมการที่2ครับ ก็เป็น c เท่ากับ 3a หาร4แล้วก็เท่ากับ 0.75a เป็นสมการที่3เมื่อเอาสมการที่3ไปแทนค่าในสมการที่1ก็จะเป็น 8a ลบกับ10คูณกับ 0.75 a เท่ากับ1เป็นเท่าไหร่เป็น 8a ลบกับ10คูณ 0.75 ก็ได้ 7.5a 8a ลบ 7.5a เท่ากับ 0.5a มันจะได้ a เท่ากับ1 a ก็จะเท่ากับ1หาร 0.5 นะครับก็ได้2นะ ได้2ผมก็จะเอา a แทนในสมการที่3 c เท่ากับ 0.75 คูณกับ a ก็เป็น 0.75 a มันเท่ากับ2คูณ2จะเท่ากับ 1.5 นะ ไอ้พวกนี้ก็ทำเหมือนกัน ลองทำดู ต่อไปงานหา inverse matrix โดยอาศัย matrix ผูกพันหรือว่า adjoint matrix นะครับ หา adjoint matrix ได้จาก adjoint A เท่ากับ cofactor A transpose ถ้า A เป็น non-singular matrix ครับ det A จะไม่เท่ากับ 0 หา inverse ได้โดย A inverse เท่ากับ 1 ส่วน absolute A คูณกับ adjoint A คุณสมบัติของ adjoint matrix นะครับ 1 matrix ผูกพันของ matrix ใดๆ จะมีเพียงแค่ matrix เดียวเท่านั้น 2 ให้ A และ B เป็น non-singular matrix แล้ว det adjoint A จะเท่ากับ det A ยกกำลัง n ลบ1 adjoint A B เท่ากับ adjoint A คูณกับ adjoint B นะครับ ต่อไปเป็นการหา inverse matrix ขนาด2คูณ2วิธีทำครับ จาก matrix A ที่กำหนด เราจะสลับค่า A กับ D นะครับ ไม่ใช่ B สลับค่า A กับค่า D ก่อน แล้วเปลี่ยนเครื่องหมาย D กับ C แล้วคูณแมทริกซ์ที่ได้ครับเท่ากับ1คูณแมทริกซ์ที่ได้เข้ากับ1ส่วน det A ก็จะได้เป็น เปลี่ยน A กับ D เปลี่ยนเครื่องหมาย C กับ D คูณกับ1ส่วน det A det A หาไงก็คูณลงเป็นบวก ลบกับคูณขึ้น ก็เป็น A คูณ D ลบกับ B คูณ C AD ลบ BC แทน det A ซึ่งหากมีค่าเท่ากับ0แมทริกซ์ A จะหา inverse ไม่ได้ มาลองมาทำดู ตรงหา inverse ของ A นะครับ อันดับแรกคือแล้วก็คือ เปลี่ยน A กับ B ก่อน A กับ D ก็เปลี่ยนตำแหน่งก่อน ก็เป็น10ลบ10นี่ก็เป็น2แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย B กับ C นี่ก็เป็น4นี่ก็เป็นลบ4คูณกับ1ส่วน det A det A ก็คือ คูณลงเป็นบวก1ส่วน2คูณกับลบ10คูณขึ้นเป็นลบ ลบกับลบ4คูณ4นี้ต้องเป็น2หานี้ก่อนอันนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่อันนี้เท่ากับ1ส่วนลบ4แล้วก็คูณกระจายเข้าไปเลย เป็นลบ10ส่วนลบ4เท่ากับ5ส่วน2คูณเข้าไป4ส่วนลบ4เท่ากับลบ1ลบ4ส่วนลบ4เท่ากับ1 2ส่วนลบ4เท่ากับ1ส่วน2การหา inverse matrix โดยอาศัยการแปลงตามแนวแถวนะครับ ให้ A เป็นแมทริกซ์ขนาด n คูณ n และ In เป็นแมทริกซ์เอกลักษณ์ การเปลี่ยนแปลงตามแนวแถว คือการเปลี่ยนแปลงแมทริกซ์จากรูปแบบ A หารแมทริกซ์เอกลักษณ์ให้อยู่ในรูปแบบแมทริกซ์เอกลักษณ์หาร A นะครับ โดยใช้หลักการเปลี่ยนแปลงดังนี้ 1. สลับแถวของสองแถวใดๆ 2. คูณสเกลาร์เข้าไปในสมาชิกทั้งสองแถว 3. การบวกหรือลบสมาชิกแต่ละตัวของแถวกับอีกแถวหนึ่ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ